ฮอดโพโวเพเว ฮอดบ้านลาตุ้ยอีกแล้วจ้าทุกคน โอ้ย เหลื่อมตาเด้แม่ยาย
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิไปหากินตั๊กแตนอยู่ป่าอีกแล้ว
เนี่ย เฉลยแหละ ฉันว่าสิบ่บอก FC อยู่ อ๋อ <laughs> อ้าว สา เฉลยกับเฉลย เรื่องของเรื่องพี่น้อง มื้อนี้พากันลงมากินข้าวอยู่บ้านลาตุ้ยเด้อ
สิหาตั๊กแตน
ตั๊กแตนพี่น้อง โอ้ย ข่อยมากตูบนี่เด้ ลาตุ้ยเฮ็ดให้ข่อยนี่กว่า โห วางก่อนเพิ่นว่า อ่ะ มาหาแต่งอยู่แต่งกินกับพี่น้องเอ้ย อ่ะ ให้เจ๊ตุ้ยตุ้ยเพิ่นแต่งพาข้าวสู่กินพี่น้องมื้อนี้ อันผัดนะ ใส่ถ้วยโลงก็ได้ มันมีได้จาน ใส่ถ้วยโลงแล้วกะ อันไข่เจียวนั่นก็ใส่จานเอาก็ได้
ผัดอะไร
เจ้าบ่เห็นหุ่งบ่
บ่ คันข่อยบ่เปิดไฟข่อยมัวตา
อันนี้ไม่เอาก็ได้ อันนี้เอาไปใส่ข้าวกินก็ได้ ยังบ่เห็นบ่
เห็นหยัง อิหยัง ขาตั้ง
บ่
หยัง
มาจ้ะทุกคน ผัดผักเบาอาร์ตี้ ผักกาดซอมเนาะ
ซอม
เจ๊ตู่ยังไม่เคยกินบ่
จักเด้ ข่อยกินแล้วมัน
โอ้
อุ้ย มือห้าต้มแกงเปื่อย
สีเปลี่ยนเลย
ข่อยว่าแล้วตั้งแต่ข่อยสิเอามีดตัดพุ้น ข่อยย่านมันจวกนั่น
<laughs>
ยังบ่ได้กิน
เลอะอันนี้นะ มีแต่ขี้เถ้า
จักเด้
ตกใจเบิดพี่น้อง ละตุ้ยเฮ็ดความ
หาแพรมาเซ็ตกระบาดหนึ่งน้ำ เอาไปเอาแพรก่อน
มา
เด้อเด้อ สบายดีเด้อ
กำลังพากันแต่งข้าวพี่น้อง แต่งอยู่แต่งกินแล้วเฮาก็สิไปหาเยืองตั๊กแตนกัน เอาจานมาเสิร์ฟเธอ เอามานี่ ปิดเปิดเครื่องใหม่มึงด้วย
โอ้ เจ้าเสียบ่ได้เทไว้
มาพี่น้อง เจ๊ตุ้ยตุ้ย เจ๊ตุ้ยตุ้ยเฮ็ดขวบ
โอ้ย ยังบ่ได้ซีมเลยนะ
นางไปล้างละ นางเฮ็ดขวำ ดีนะบ่ขวำเบิดอันถุง
ทำไมมันปุ๊บจับอยู่กับก้นมันยามมันโง่อยู่ นี่จับอยู่ปากได้มือหนึ่ง
พี่น้อง
ยัดไปวันละตื่นหน่อยหนึ่ง
มื้อนี้ก็เฮาก็ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่เฮือนลงมาพี่น้อง ลงมากินอยู่บ้านละโตย ให้ละโตยหุงข้าวไว้เต็มหม้อจุนพูนอยู่นะ
ผัดอันเดียวกันบ่
แม่น สองถุง ย่านบ่อิ่ม
ให้ข่อยแกะอีกแล้วนำสิขวา ข่อยบ่มีเล็บมือ ข่อยกำหมดส่งมานี่ก็แสบจนสิตาย
<laughs> อันนั้นหมากไม้เจ้าน่ะออกมาเลย ใส่กระโตกโลด
มันหมากไม้
เอ้า เจ้าเป็นคนเว้าว่าหมากไม้
อาหารลิง
อาหารลิง <laughs> นี่น่ะลิงตัวนั้น
ร้อยแบ่งอะแม่ คันมึงเยอะ
โอ้ย แบ่งให้หลานแน่ เอามันไปเฮ้ย บ่วง
มาน้ำก็สิแบ่งให้มันจักหน่อย
นี่
มันไม่ไหม้ มัสลีน่ะ ไม่ไหม้
จ่องแล้ว ผู้นั้นมันเลิง ผู้มันแข็งมันไปซะบ่จ่องลงนะ
ทอดไข่เนาะ แล้วก็นี่ก็เป็นผัดผัก อันนี้แบ่งมาให้หลาน เอามา
ได้จ่องตัวหนึ่ง จ่องผู้โล่งๆ นั่นแหละ
อันนี้นะจ่องโล่งนะ
จ่องแบนคือกันนี่ครับ ผู้มันแข็งดำ
นี่ตัวนี้ผู้มันแข็ง
จ่องซ้ำตัวนั้นแล้วกว่าหันอีผู้มันแข็งๆ นะ
ข้าวโพดนะเอาไม่ไหม้เด้อ
ตัวหนึ่งนะเอาเอ้ยบอน ไอ้บอนอันนี้มีที่จ่อง
จักอันเฮ้ย
ผู้ได้เสือผู้ก้นมันอยู่นี่คือมีดนั่น
จะเอามานะแม่อัน
มาแต่ตัก
ถ้วยตักข้าวนะ
ผู้มันโล่งกว่าหมู่ผู้แข็งนะ นี่จ่องอ่อน
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปกินข้าวแลงกันพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นเลย
ข้าวนี่เอาไปตักอยู่ใน
กำลังแต่งอยู่แต่งงาน ข้าวไปตักอยู่ในก็ได้ หรือสิกินอยู่นี่ มันสิบ่เต็มนี่จักเพือกอยู่บ่
ออกมาหน่อยมืดบ่จานนั่นนะ ล้างอยู่บ่จานนี่ค่ะ ไปล้างก็สี่
เอ้า เราล้างมาอยู่เมื่อกี้นี่
ที่พุ่นไผ่นี่แหละมันเป่า
ไปถ่ายกินพี่น้อง
ที่ว่าจานให้เรา
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงเด้อ
นั่งดี อย่าจมกง เออ
โอ้ย ขยับเข้าใกล้ไป เฮ้ย อย่าไปแถวผู้
อันนี้เอาเลยเนาะ อย่ายับมานี่ อย่ายับมานี่
อย่าไป
อย่ายับมานี่
อย่ายับมาได้ว่าซั่น
เอามาก็จะกินกับเพื่อน
ไปตีเลย โอ้ย
มา
มาจากไหน อันนั้น
ตักข้าวเฮ้ย คุณจ้างหน้าที่นี่
อันนี้เอาไป
ข้าวเหนียวเนี่ยเพื่อ ข้าวเหนียวเนี่ยโย
บ่
ให้ยังจงนั่น
อาจารย์อ่านเฮ้ย
สอง สาม
โอ้ อันผู้สิลดหุ่นนะคือว่าลายตายแท้
โอ้ย เบิ่งจอแม่นี่หน่อยดิ
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวแล้วก็จะไปหาของกินอีก แล้วมาแล้วก็กินอีก
เออ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
จะเลยบ่ได้กิน
ได้ ไปใช้สิบ่ได้ก็ได้ไปแล้ว แล้วเนี่ยก็ตายทั่วประเทศแต่ว่า
ตีแน่นี่นะ อาจเป็นผู้
นะ อย่าว่าซะเลย โอ้ย
แซ่บ
เออ กำลังว่า เออ แซ่บอยู่บ่ มาเลย แซ่บเลยเฮ็ด
กินไปกินแล้วแล้ว
โอ้ย อย่างจืด
นั่นดิ
จืด
จากกับเมียเจ้าเฮ็ดเจ้าก็ว่าแซ่บโลด
อ่ะ ทอดไข่นี่ได้สนีที่มึงต้องทอดไข่นี่เป็นอะไร
เลย
บ่ บ่
ให้ชิมก่อนเลย
ชิมก่อน
ให้สีก่อนบ่
เออ
เอาดีๆนะ โอ้ย แซ่บแซ่บ
น่ะ ค่อยเฮ็ดเห็นบ่
เฮ้ย ทอดไข่ได้แซ่บกว่าผัดผักเลย
คนบ่สำคัญ โอ้ย โอ้ กินเหล้าฮ้องเพลงบ่ได้ คลำคำแค่
เอาก็ดีแต่ว่าเฮ้ย ได้ผัวเด็กน้อย
เขาสิว่าได้ผัวเด็กน้อย ต้องบ่อยากฮ้อง จ้า พี่น้องกินข้าวเด้อ เฮ็ดแล้วก็มากินอีกจ้า
เธอได้กีกี้หรือเปล่า <laughs> เธอได้ผัวเด็กน้อย
เอ้า มึงบ่จะเปิดมอยปากกะเอิ้นได้กันเด้อ
อีหยังกินข้าวจังมาสงกสงเงก
มันจางอยู่
พริกหาวบ่ได้เรื่องเนาะ
จางยังว่ามันบ่ได้ มันแล้วมันมีเสียง
มันบ่คือหมากพริกสด มันต่างกันเลย รสชาติมันต่างกันเลย
พริกชี้ฟ้า
ก็เผ็ดอยู่นะ
แต่เผ็ด เฮ้ย จะมา
แต่แม่นเนาะ พริกชี้ฟ้า พริกเขียวเนาะ ถ้าพริกธรรมดาเฮามันย่อลง
มีแต่พริกใส่ พริกใส่
มันบ่ได้ปิดทันอยู่บวชเลย
แต่เฮามานี่มันขึ้นไปร่มเนาะ
บ่ได้ลงเลย เข้ามาอยู่ในเฮือนนางบ่ลง
ข้อยอยู่บ้านน้อยก็คือว่าบ่ได้ลงปานใด
อยู่เฮือนโตนวุ่นๆ
เออ โตนโทงมาวุ่นๆ
ไปอาบน้ำก็บ่ฮู้เมือนาซ้ำ
อาบน้ำคักกะเด้อ
เดี๋ยวว่าจะสิหยุด
ข้อยอยู่น้ำแล้วข้อยก็ฮ้อนอยู่ แล้วข้อยก็อาบ
อาบพุ่นเลย
มันเข้ามากก็เป็นใจแต่มันหนาว
คืนนี้เราก็ไม่อาบน้ำ
ตักข้าวให้ผัวนั่นเนี่ย ตักตุ๋ย ข้าวเบิดเลย
มาลูกมา ลูกชายขอได้ไหม
ลูกชายเพิ่นกัน ผัวของหมู่เพิ่น
ฮะ
พี่อาย
บ้า ลูกชายเพิ่น
เวลาตุ๋ยกับพี่อายเหรอวะ
พี่อายอีหยัง
พี่อายโน
ลูกเธอ
ลูกฉัน
ลูกเธอบอก
เออ ลูกชาย
นี่ก็ลูกสะใภ้อันนี้ เฮ้ย
ตักไปเลยดิ ยาละ
ไผ
เป็นไงบ่ลูก
<laughs> ลูกไผ
อี
เนี่ย
อีหยังมันเคอรี่ เคอรี่
เน่านะ
เอาไป เอาเข้ามาหลับไก่
ก็ได้เรื่องอยู่นะ หรือว่าฉันหิวข้าว
เออ ข้าวอยู่
แม่นบ่
เดี๋ยวจะตาน บ่ อาบให้ตาขวางนี่นะ
คันจะว่าแซ่บก็บอกโลด
อย่าเขินให้เพิ่นกล้อง เพิ่นบ่อยากส่ง เพิ่นบ่อยากส่งผ่านกล้อง
คุณนนท์เนี่ยบอกว่าแซ่บก็คือแซ่บ
บ่ได้ตั๋ว
บ่ได้ตั๋ว
ก็จะมาตำกินเด้อ
เผ็ดอยู่บ่นนท์ ด่ามาแล้ว
ตั้งบ่นะเนาะ มันเป็นห้างแล้วก็เขาจะมามักใส่
ไม่ได้ มันเป็นไร
มันหิว แต่มันเป็นดีมันคัก
มันเป็นดีมันจัดอย่างนี้ได้ มันไม่หอม
โอ้ย ข้าวถ้วยเดียวกับเบิร์ด
โอ้ย น่ากินแต่มักถั่วเลย
ก็กินโก้ยสองหน่วย นี่คือมันมีเบิด
เอาบ่วงอันนี้เด้อพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ บ่ได้กินรอดช้อนกลาง
เอาเบิ่งนี่ เอาบ่ เอาอีกบ่
เอาบ่
ไปก่อนเด้อ
ไปซะ
เอา สู้นี่
ไปแม่เบิ่งเลย ไอ้ เบิ่งแม่มันมาลากไก่เจ้าบ่
เป็นเละๆ มา
ย่าลงแล้วตามนะ
แม่เจ้ายังนอนคนเดียวนะแม่ไปเบิ่งแม่ <laughs> ไปไหมเฮ้ย เบิ่งแม่ใหญ่นะ
ไม่ได้บ่เฮ้ย โอ้ย ไม่ยาก ไม่ยากเนี่ย
อีกการเฮ็ดผู้เดียวยังไปเนาะ
แล้วยันจะข้างหากไปยังไง มึงมาทำ
ไป พ่อพ่อละตุ้ย
อีกบ่เฮ้ย เอา นอน เอา
เบิ่งฮะ
พูน
มันหลายคน
แล้วเลย
กินเลย
ตักจุดกวดไปให้เลย มันสิงไปแล้ว
บ่
มันเห่าเยอะสิ
มันมีเหรอผมเนี่ยครับ
งูเนี่ยอีกวะ
หืม
มันเห่างูไปแล้ว มันเห่าในคอกงัว เห่าในคอกงัว คอกงัว
มันเห่าอะไร
มันเห่าอยู่นะ
มันเห่าสาวอีไอ
มาละ ซ้ำล้อมซ้ำแรมอยู่แต่ขางหัว
มันลัดมาทางกูมันกู
เขาสิเก่งปานนั้นบ่
โอ้ย เจ้าบ่จักจะมีเล็บเจ้าเลย
2-3 โมง ตี 1 เสียยอง
มีเล็บมือเจ้าบ่จักบ่มันเก่ง
นี่ก็เล็บ
มีเล็บแต่ว่าก็จะมาหาผู้ชาย ที่อย่างก็เป็นหมาบ่
เนาะ เออ เอาน้ำของเบิร์ดไม่ใครทอดจนทอดไข่
เบิร์ดเฮ้ย ชูเฮานะ กิน กิน กินเลย กิน กินมันเป็นแต่แซ่บเนี่ยละโต้ย
ทอดเนี่ยก่อนนี่
วิญญาณไก่
ทอดวิญญาณไก่
เอ้า ที่มาซื้อ สาม
มีวิญญาณไก่
สองแม่ลูกกับบ่กินข้าวนำ
ก็กินแต่เว็นแล้วไม่กินเด้อคือเฮา
เอาละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามคลิปหน้าเนาะ เฮาสิไปหาอยู่หากินพี่น้อง แต่ว่าเด็กๆนะพากันไปเบิ่งหมามันเห่าอยู่คอกงัวเพิ่นเนาะ จึงไม่รู้ว่าอะไร